สหรัฐยืนยันไทยจะได้วัคซีนจากการบริจาค ปัจจุบันช่วยแก้โควิดเป็นเงินรวม หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ล้าน ประธานาธิบดีไบเดนของสหรัฐอเมริกาประกาศแผนการส่งมอบวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพจำนวน แปดสิบ ล้านโดสให้กับประเทศต่างๆที่มีความจำเป็นในทั่วโลก ประเทศไทยจะได้รับวัคซีนที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพจำนวนหนึ่งจากการบริจาคดังกล่าวสหรัฐบริจาควัคซีนเหล่านี้เพื่อช่วยชีวิตผู้คนและนำชาติทั้งหลายในการยุติโรคระบาดใหญ่นี้